ถ้าบอกเลยอ่ะเป็นปุ๊บจบปั๊บขอบคุณมากเจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าช่องเป็นเกมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พบกันวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นั่นเองนะฮะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันฮะคือเรากำลังแบบอยู่ในความช่วงเวลาที่แบบเมามันอยู่เลยนะฮะกับโหมด infection นั่นเองนะฮะการติดเชื้อตอนนี้ก็คือแบบ เรากำลังเทใจนะฮะให้กับ Murder Mystery ไปที่ infection เรียบร้อยแล้วนะฮะเราแปรพักอย่างรวดเร็วนะฮะเบื่อโหมดคลาสสิกแล้วไงคุณผู้ชมก็แบบติดตามมาตลอดทั้งปีละนะดังนั้นแล้วเนี่ยช่วงสิ้นปีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไรใหม่กันหน่อยแล้วการลองไปเล่นแบบโหมด infection โหมดติดเชื้อกันบ้างนะฮะเพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างงี้เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะสนุกมากมายแค่ไหนอะไรอย่างงี้เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็ให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะฮะมาติดตามกันแบบเยอะๆขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะบวกกับไปเล่นเกมอื่นด้วยนะจะเป็นเกมอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆคิดทีหลัง นะไม่มีแผนอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะโอเคนะฮะ โอเครีวิวแดนไอ หาโอ้โอ้โอ้ ตายเลี้ยว หลูเลี้ยวจุงเบย เร็วจังที่รัก เร็วเกินนะบางที ฮัลโหลสวัสดีจ้ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวไทย หยุด <laughs> ยากนะอุ้ยเอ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 ้ยมีชีวิตรอดได้ด้วยอ่ะไอ้เลิศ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 เลย perfect perfect conflict นะฮะ อ้า <laughs> ให้ตายเถอะจ้ะพวกนี้ พวกเธอยังไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นกับใคร นะจ๊ะ ตายไหมไม่ตายด้วยเหรอไม่ตายด้วยเหรอโอ๊ยทำไมเราโดนแย่งศพไปหมดเลยนะเสียใจอ่ะเสียใจมากๆด้วย <laughs> นะมีความแบบ กล้าพูดกล้าร้องไห้มากนะฮะน่าฟังเหลือเกินเนาะ ไอเสียงร้องไห้เนี่ยน่าฟังน่าฟังนะ นะอันนี้ประชดนะฮะประชดชีวิต ขอนิดนึงนะฮะคือรู้แหละนะฮะว่าตอนนี้ไอ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือแบบ เดี๋ยวเราต้องได้ออกล็อบบี้แล้วก็เข้าใหม่นะครับเพราะว่าคนหายไปไหนหมดก็ไม่ทราบเช่นกันนะฮะแต่ ขอสักนิดเดียวนะขอให้ออกมาดูโลกกว้างภายนอกบ้างนะฮะออกมาสูดดอกกุหลาบ โอ้ยโอ้ยอันนี้สูดแบบเกินไปนิดนึงนะฮะนอกจากจะสูดแก๊สออกซิเจนเข้าไปแล้วยังสูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปด้วยนะ นะอันนี้ก็เกินไปนิดนึงเนาะอ่ะโอเคพอใจละ นะฮะอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้สกายอ่อนเพลียก็ได้ เนาะ โอเคโอเคยอมนิดนึงนะยอมเขานิดนึงเขาอยากให้เราเล่นเราเลย โอ้ยเสียงก็คือไปหมดแล้วนะถามว่าทำไมตอนนี้เนี่ย ทำไมดูพูดไม่ Oh my gosh Oh my gosh this is very hard to do so my god my goodness my goodness good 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 โอเค โอ้โอ้ โอ้โอ้ เรา จะไป ฆ่าใครที่ไหนดี เอ่ย มีใครแถวนี้บ้างไหม มีเหยื่อแถวไหนบ้างไหม มีเหยื่อแถวไหนบ้างไหม ฮัลโหล เฮ้ยยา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  แอลฟาตายแอลฟาตายเท่ากับกลายเป็น infector เลิศมาก นะแล้วการเป็นอัลฟาไม่ได้เป็นง่ายๆนะบอกเลยอุ้ยเสียดายอ่ะ เนาะ แต่ก็ยังดีที่แบบคุณสมบัติของ อัลฟายังอยู่ก็คือเรื่องของการ throw ดาบ throw ดาบ throw ดาบ ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว โอ้ยทำไมแอลฟารู้สึกอ่อนแอจังเลยอะแอลฟาเนี่ยแบบไม่เก่งเลยอะ <laughs> นะแอลฟานี่แบบโอ้ยกระจอกกระจอกอะไรอย่างงี้นะโอ้ยอุตส่าห์ได้เป็นแบบแอลฟาทั้งทีอะเนาะ feel แอลฟาก็คือ feel แบบเป็น murder อะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม ประมาณนั้นแหละ นั่นแหละ <laughs> ไม่เรา เนาะเรา infector เราอย่าตายกันนะเพื่อนๆยายไม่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  อย่าดิไม่เอาอย่าดีมากช่วยเพิ่มจำนวนทรัพยากรมนุษย์นะฮะดีมากเยี่ยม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 โอ้โหสมกับเป็นลูกสมุนที่เราอุตส่าห์ปั้นมากับมือ <laughs> ปั้นตอนไหน <laughs> นะไม่ได้ยิงเขาเนาะปั้นตอนไหนนั่นดี ดีมากสึกเป็นลูกสมุนอันดับหนึ่งหรือเปล่าอย่าโดนยิ ไม่ทันขาดคำ เหลือผู้เล่นอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนมันคือใครเอ่ยนั่นมันคือใครเนี่ย โอ้ อ้าว เขาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง เร็ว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 มีใครจะเจอไหมมีใครจะเจอไหมบางทีคนเราก็ซ่อนให้เนียนเหมือนกันเนาะว่าไป เอ้ยเจอแล้วมีคนเจอไม่เจอด้วยโอ้โห เวรกรรม ว้าย หากันไม่เจอจริงเหรอ เฮ้ยเจอกันเร็วๆหน่อยดิเร็วๆแอลฟาจะเสียใจมากเลยนะแอลฟาทำตัวเป็นผู้ปกครองนะฮะแอลฟาเสียใจมากเลยครับพวกเธอไม่เจอเนี่ยเร็วๆเร็วๆเร็ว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 เหล่าสมุนทั้งหลาย ยิงธนูเปิดเผยพิกัดแบบนี้ดีมากดีงามนะฮะ เจอหรือยังเจอไหมเจอไหมโอ้เจอแล้ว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 โอ้ my god แล้วจะไปยังไงเอ่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะแล้วมันมาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะบางทีก็งงอยู่ มันมาได้ไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะกระโดดข้ามมาตรงนี้ได้เนี่ยคือแบบ โอ้โห เขาเก่งนะเนี่ย เขาเก่งเรื่องปลากัวขนาดนั้นเลยเหรอ my god ฮึบโอ้โหโอ้ คือมันทำได้แต่ยากมากนะต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงนะไม่โกหกเลยอ๋อเยี่ยม very good แอลฟาภูมิใจในตัวลูกๆทั้งหลายมาก <laughs> นะโอเครอบที่แล้วเป็นอัลฟาไปเป็นที่เรียบร้อยนะตอนที่อัลฟา chance เหลือ 1% เลยทีเดียวนะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ปั้นลูกศิษย์มากับไม้กับมือของเรานะฮะเป็นลูกศิษย์ที่แบบภาคภูมิใจมากนะบอกเลย เป็นลูกศิษย์ที่เรียกได้ว่า เบอร์หนึ่งอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะภาคภูมิใจมากเป็นลูกศิษย์รุ่นที่หนึ่งเลยนะ คือแบบแค่รุ่นที่หนึ่งอ่ะก็ ฮะ เร็วจัง แบบแค่ลูกศิษย์รุ่นที่หนึ่งอ่ะก็แบบ ขนาดนี้แล้วว่าทุกคนเก่งกันมากเลยนะ แค่ลูกศิษย์รุ่นที่หนึ่งเองนะคุณผู้ชมโอ้โหก็เรียกได้ว่ารุ่นที่สองรุ่นที่สามเนี่ยปั้นไม่ยากเนี่ยเห็นไหมมาในซาเป็นแอลฟาปุ๊บทุกคนแบบชนะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ไม่ระวังหลังเกินไปนะน้อง นะน้องนะน้อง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 ไปไหนน้อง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 ไปไหนอะน้องน้องไปไหนอะน้อง อ้าวไม่ตีไม่ได้อ๋อเป็นอัลฟาโอเคโอ้โหตีตั้งนานเป็นอัลฟา ขอบคุณ เจริญพร อินเฟกเตอร์ เอ๊ะอีกหนึ่งคนอยู่ที่ไหน อีกหนึ่งคนอยู่ที่ไหนกันโอ้ตรงนั้นนี่เองโรบินโอ้ my god เขาเข้าไปได้ไงอะ โอเคเยี่ยมยอด very good นะ GG นะอุ้ยเสียดายไม่ติดอันดับเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนที่คอยปล่อยเชื้อเราต้องเรียกว่าเป็น infection เนาะไม่ใช่เป็น kills อะไรอย่างนี้นะฮะคือ kills ตรงนี้มันจะให้สำหรับผู้เล่นที่ยังมีชีวิตรอดนะฮะคือตอนที่ยังเป็นผู้เล่นแล้วแบบฆ่าพวกไอซอมบี้อย่างเราอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะที่สุดนะฮะก็จะขึ้นตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นในส่วนเฉพาะของ การที่เราเอาไปป้ายเชื้อก็คือการที่เราเป็นซอมบี้แล้วเราไปแตะเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นลักษณะประมาณนั้นเนาะ โอเค สักครู่สักครู่สักครู่อ่ะมาแล้วนะฮะ โอเคเราลองทำแบบคนนั้นบ้างไหม อันนั้นเขาก็เก่งเกินนะบางทีอ่ะ เฮ้ยชึบโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไม่ได้ ขอยอมแพ้แล้วกันนะจ๊ะ จ้ะ จ้ะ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  โอเค ฮัลโหลสวัสดีจ้าเพื่อน หรือเปล่าไม่ใช่ ฮะ has been reviewed by เฉยเลยเอางง <laughs> ฮะเปิดเผยแล้วอย่างรวดเร็วนะฮะคุณผู้ชม โอเคแล้วไปทุกคนไม่ใช่ เยี่ยม very good นะตอนนี้ก็คือไอ้พวกซอมบี้ทั้งหลายนะฮะก็ถ้าตายก็จะไม่สามารถเกิดใหม่ได้แล้วเนาะ เยี่ยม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 ยำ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  delicious ไม่ใช่นะฮะ เอซอมบี้ไปซ่อนอยู่ที่ไหน เยี่ยม very good นะจบเกมแบบง่ายๆนะฮะก็นั่งกินนอนกินนะฮะ <laughs> ด่านสกายอ่อนเพลียนะฮะนอกจากที่สกายเขาจะอ่อนเพลียแล้วนะฮะเราเองก็อ่อนเพลียด้วยนะอ่อนเพลียทั้งจากง่วงนอนและอ่อนเพลียทั้งจาก map ซ้ำนะ Infection นี่คือส่วนใหญ่อะเวลาเห็นอะเขามักจะเล่นในด่านสกายอ่อนเพลียอันนี้นั่นแหละนะคุณผู้ชมเท่าที่เห็นนะส่วนใหญ่ก็จะชอบเล่นด้วย map สกายอ่อนเพลียอะไรอะ บาบะโอ้บาบะเร็วมากพระเจ้า พระเจ้าเอ๋ยพระเจ้า พระเจ้าโปรดประทานพรอันมีคุณค่าทางสารอาหารที่ดี หรือเปล่า โอเคมีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะเล็กน้อยอ่ะมีความแบบ อะไรเงี้ย นะโอเคสวัสดีเพื่อนๆทั้งหลายหลายแหล่และแหล่หลายว้าวเพื่อนๆสนุกมากเลยเพื่อนๆสนุกมากเลยเฮ้ยทำไมมันโดนยิงอ่ะโห ทำไมอ่ะฉันก็หลบแล้วนะฉันว่าฉันหลบแล้วนะ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักทั้งหลายและหลายแหล่ นะจ๊ะ เพื่อนๆสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้ายังไม่ทันได้ฆ่าเลยจ้าตายแล้วจ้า <laughs> นะ โอเค เราก็ป้ายเชื้อให้กับชาวบ้านเขาก็ไปตั้ง3กว่าอันแล้วนะฮะโอ้โห2คนรวดเก่งจังเลยไมไนซ่าทำไมไมไนซ่าเก่งขนาดนี้เนี่ยนะฮะ โอ้โหแบบ โอ้ย easy easy นะครับแบบ find infection โอ้ยชิวๆ <laughs> นะเนี่ยเห็นไหมแบบจบ quest อย่างรวดเร็วเลยนะเอาไปไหนแล้ว เอาไม่รู้หายไปไหนนะฮะอ้าวทำไมเด้งออกมา เนี่ยแบบ อ้าวไปไหนละ เอ๊ะ quest หายไปไหน เฮ้ย quest หายเดี๋ยว นี่โอ้โหแบบสำเร็จได้แบบ easy easy นี่แหละนะมาไนซ่าก็ <laughs> นะจะว่าไปนะผู้ชมก็รู้สึกว่ามันประจวบเหมาะกับตอนที่เรากำลังป่วยตอนนี้เลยนะฮะก็เกมนี้ก็คือเป็นเกมที่แบบออกแนวแพร่เชื้ออะไรอย่างงี้ใช่ปะดังนั้นแล้วก็คือแบบ พอดีเลยนะฮะเรากำลังป่วยพอดีก็นี่แหละนะแพร่เชื้ออ้าวคาริไม่ทำงานเหรออุ้ยน่าเสียดาย โอ้โห ติดกัน อย่างรวดเร็ว เย้ มาไนซ่านี่เก่งจริงโอ้ยแอลฟาเขาตายไปแล้วจ้าเธอจะมายิงผู้เล่นอีกทำไมจ้าฮัลโหล ดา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  ดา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  ดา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 อันนั้นเพลงวันเกิด ดีมาก ดีงามแหลมเลิศประเสริฐ ประเสริฐ ประเสริฐประเสริฐประเสริฐ ไม่ได้เรียกชื่อใครนะฮะ ใจเย็นเนาะ โอ้ มีอะไรพุ่งมาจากทางนั้นด้วย เยี่ยม โห โอ้โห shot someone 33 เมตร ago เก่งจริงเลยมาไนซ่าทำไมเธอแบบเก่งขนาดนี้ โอ้โห มาไนซ่า สุดยอดอันดับหนึ่งนะฮะ ถึงแม้ว่าชื่อจะไม่ขึ้นก็ตามนะ แต่แบบ เก่งจริงเลยมาไนซ่าเนี่ย เนาะ ไม่ได้อวยตัวเองนะฮะ ไม่ได้อวยเลยจริงๆนะจริงๆ เฮ้ย คราวนี้นะผู้ชมเราจะมาแพร่เชื้อกันในปราสาทแมนชั่นแบบ สุดสยองกันอ่ะ เราต้องยอมรับตรงๆนะคะว่าเราไม่เคยมาแพร่เชื้อใน map นี้มาก่อนเลย เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เคยเล่น map แพร่เชื้อใน map นี้ไม่ใช่นะฮะ เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำการเล่น โหมดนะฮะแพร่เชื้อใน map นี้เนาะ เพราะปกติไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอ่ะ น่าเศร้าไงก็ไม่รู้หรือเปล่า น่าเศร้าหรือไม่ โอเค ใครนะฮะที่คือเมื่อกี้คุณผู้ชมก็คงเห็นไปแล้วแหละนะฮะว่าอัลฟาเขาก็มีธนูแต่มีธนูปลอมนะฮะไม่สามารถยิงได้เนาะเป็นธนูเอาไว้หลอกคนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า ถ้าใครนะที่สามารถง้างธนูได้คนนั้นเนี่ยแหละนะฮะเป็น Survivor นั่นเองเนาะเป็นผู้บริสุทธิ์ใสซื่ออะไรอย่างงี้นะฮะ ถ้าเป็นอัลฟาเนาะจะมีแค่คันธนูแต่ไม่มีธนูจะไม่สามารถง้างแบบนี้ได้นะฮะดังนั้นแล้วใครที่ง้างได้ก็มั่นใจได้เลยนะฮะว่าเขาไม่ใช่อัลฟาเนาะโอเค สวัสดี จริงๆห้องนี้ก็แอบน่ากลัวเนาะเพราะว่ามันก็จะมีห้องที่เชื่อมต่อกันแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็มีภัยอันตรายเข้ามาได้ทั้งสองรูเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าสมมติว่าเราฆ่าเพื่อนล่ะ เนาะ ถ้าเราฆ่าเพื่อนจะเกิดอะไรขึ้น อย่านะอย่านะอย่านะอย่า กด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 โอ้โหไม่มีทองอีกทองเปรียบลูกธนูหมดแล้วโอ้ไม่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 กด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  ได้ปะ ว้าย เฮ้ยอย่า หุย3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัวโอ้ my god โอ้ my god ตื่นเต้นมากนะครับบอกเลยอ่ะเป็นปุ๊บจบปั๊บขอบคุณมากเจริญพรนะโยม อ่ะ กูด ไม่ได้เพราะมันจบเกมแล้ว เฮ้ยทองของฉันอ่ะเรายังคงอยู่กันเซปการรักธงรักทองกันนั่นเองนะฮะรักตัวเองด้วยนะฮะอ่ะ โอ้ย รอบที่แล้วเราเป็น the last survivor ตอนนี้ก็คือเป็น the first infector เลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหชีวิต ชีวิต ชีวิตเอาชีวิตเอาชีวิตเอาชีวิตชีวิตที่คุณภาพที่ดี ต้องมาจากสิ่งที่ดีรอบตัว พูดอะไรเอ่ย infect 100เลยเหรอ100เลยเหรอ100เลยเหรอทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ100โอ้โหทำไมมัน เยอะไปปะเวอร์ over it's very over นะไอ้เมื่อกี้ที่เราฆ่าคนแรกได้ทำไมเขาอะ ฉันโดนสอยจากข้างหลังทำไมไอคนที่เราฆ่าคนแรกได้เนี่ยนะฮะทำไมมันถึงแบบ เนาะ อ้าวเอาเมื่อกี้ยังมีชีวิตเหรออ้าวไม่บอก นึกว่าตายไปแล้ว <laughs> นะโอเคคือ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนแรกเขาไม่ยิงเราก็ไม่เข้าใจนะฮะคือเขาก็วิ่งหนีอย่างเดียวแต่เขามีธนูแต่เขาไม่ยิง แปลก แปลกไหมแปลกเนาะ ฮะ I heard you like Minecraft, so I built a computer so you can Minecraft while Minecrafting in your Minecraft ฮะ ฮะ ไม่เข้าใจ คือ Minecraft เป็น verb ตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> คือที่สงสัยก็คือว่า Minecraft เนี่ยไปเป็น verb ตั้งแต่เมื่อไหร่ งง คือเขาเขียนอะไรฉันไม่เข้าใจ นะจ๊ะ โอเค อุ้ย แพร่เชื้อเร็วมากนะบอกเลย โอเค ห้องนี้นะฮะ จะเชื่อมเข้ากับห้องน้ำ โอ้ย เมาส์ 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 ไม่ทำงาน อ้าว เป็นตัวจริงเหรอเนี่ย อ้าว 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 แล้วยืนทำไมเลยเนี่ย ยืนนิ่งๆทำมะเขือเทศอะไรก็โดนไปซะ ฮ่าฮ่า โดนไปซะเถอะ เจ้าพวกนักร้าย เจ้าพวกชั่วร้าย ทั้งหลาย เอาไม่ใช่นี่เพื่อนเราเอง เฮ้ย พวก เอาไม่ใช่ มีคณะ damage alpha นะฮะ อัลฟาที่มันฆ่าเราเมื่อกี้นั่นแหละ มันไส้มันจริงเลย อย่านะ อย่านะ อย่าน้ำ อ๋อ อย่าน้ำ ทีนะ ทีเราเล่นในโหมด Detective นะ ยิงยากยิงเย็นเหลือเกิน ที่เป็นโหมด Infector นะ โอ้โห ยิงเอา ยิงเอา มันง่ายขนาดนั้นหรือยังไร อันนี้ อัลฟา คือช่วยบอกขึ้นชื่อหน่อยก็ได้ว่าแบบเป็นอัลฟานะอะไรเงี้ย บอกหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่มีใครขอไอ้เกรงใจเลยนะ บ่น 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 คือแบบ บอกชื่อหัวหน้าตัวเองหน่อยก็ได้ใช่ไหมเออเนาะเราเป็นลูกน้องอ่ะ บอกชื่อหัวหน้าหน่อยก็ได้ จะปิดทำมะเขือเทศอะไร ใช่ไหมเออเนาะ คุยคนเดียว แล้วหนึ่ง แล้วจะพี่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  เออพี่พี่ โอ้พี่พี่โอ้พี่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 เร็วจัง พี่พี่ตายแล้ว พี่ตายแล้วนะจ๊ะน้อง และอันนี้คือยืนนิ่งๆทำอะไร น่าจะเป็นคนที่เราฆ่าแบบตอนยืนนิ่งๆนะฮะ อยู่ตรงเปียโน ซึ่งตอนนี้ก็ยังนิ่งต่อไปนะ ชีวิตรักนิ่งสงบ มิตรสหายมาก มาช่วยบังกับเพื่อน เออ ดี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  ฮัลโหล สวัสดี หนีทำไมอ่ะ หนีทำไมอ่ะ แน่จริงก็หนีทำไมอ่ะ แน่จริงอ่ะ หนีทำไม ไม่ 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 เออ ดีมาก เยี่ยม โอ้โห เราอุตส่าห์เป็นไม้ล่อให้เลยนะ เก่ง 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 จริงๆ สุดยอด สุดยอด very good very good อ่ะ อีกหนึ่งคนอยู่ที่ไหน อีกหนึ่งคนอยู่ที่ไหน ไม่ได้อยู่ที่นี่ แปลว่าอยู่ชั้นใต้ดินละสิ เออ คิดเหมือนเราเลยเพื่อน มาแล้วจ้า นายจ๋า มันอยู่ไหนเนี่ย ฮะ อยู่ตรงไหนอะ ฮึบฮ่าฮ่าฮ่าได้ last kill ด้วย เย้เย้ ได้ last kill ด้วย อุ้ยรู้สึกว่าเป็นพอมันเป็นโหมด infect ไอโหมดติดเชื้อเนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่าชีวิตเราก็มีความแบบชัยชนะเกิดขึ้นได้ง่ายอะนึกออกไหม รู้สึกว่าชัยชนะของเราคือเกิดขึ้นได้ง่ายมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นแบบโหมดเก่าหรอโหมดคลาสสิกก็คือโอ้ยกว่าจะชนะนะฮะยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเนาะแต่พอเป็นโหมดนี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างงี้นะฮะคุณผู้ชมสุดยอดเยี่ยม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  very good very good เนาะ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  ไม่ติดหัวเนาะไม่ติดหัวแต่ก็เกือบตกนะฮะ เฮ้ยชึบมา ไม่ติดหัวนะไม่ติดหัวนะ อ้าวเราไปไหนต่อ โอ้โอ้ ไม่โอ้โห คือถ้าไปถึงข้างบนด้านได้นะฮะมันก็จะมีห้องวิเศษรออยู่อะไรเงี้ยนะฮะ มีคนทำได้แล้วมีคนทำได้แล้วโอ้ยดีจังเลยนะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูก็ได้ในโหมด Spectator เนาะถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถพาคุณผู้ชมไปดูได้ในโหมดปกตินะเดี๋ยวพาไปดูในโหมด Spectator ก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูเองนะว่าข้างในนั้นไม่มีอะไรกันแน่นะฮะคือจริงๆเราก็เคยไปส่องมาแล้วแหละนะก็ไม่มีอะไรก็คือเป็น feel แบบ โอ้คุณเก่งมากเลยอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นคอนเซปต์เดิมๆอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ มาถึงคนแรกก็ตายเลยเหรอเดี๋ยว บางทีก็ง่ายไปเนาะพี่ๆ ใช่ไหมพี่ๆ พี่ๆตายเร็วเกินนะ เฮ้ย โอ้ สรุปเราฆ่าไม่ได้เหรอว้ายเสียดาย เสียดายจุงเบย เสียดายจริงๆเลย เสียดาย รู้แล้วว่าเสียดายแต่ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้โอเค แล้วมันจะฟันเราทำไมเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันเราจะฟันกันทำมะเขือเทศอะไรนะจ๊ะ เยี่ยม very good นะฮะมาไนซ่านี่ต้อง2 kill เนี่ยมาไนซ่านี่ทำไมแบบแต่ละเกมนี่มาไนซ่าก็แบบต้องติดอันดับตลอดเลย มาไนซ่า <laughs> นะอ่ะพาคุณผู้ชมมาดูนิดนึง นี่แต่แดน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 เมื่อกี้เราถึงตรงนี้ใช่ปะ เมื่อกี้เราถึงตรงนี้แล้วก็ฮึบปึ๊บ โอเคโอเคต่อ นี่ แล้วก็ทะลุเข้าไปตาดาตาดาตาตาตา ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะมี แอปเปิล สีแดงๆอันนึงนะฮะพร้อมกับรีเวอร์ที่โยกไม่ได้นะฮะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้มองไม่เห็นนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือออกไปดูวิวข้างนอกที่ไม่มีอะไรเลยขอบคุณมากนะฮะอันนี้ก็คือเป็น โบนัสเนาะถ้าใครนะฮะสามารถจะกระโดดขึ้นมาได้เองนะฮะซึ่งเราก็เกือบทำได้แล้วเชียวนะเสียดายจริงๆเลยเนาะ น่าเสียดายจริงนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะก็คือปลอบใจตัวเองอย่างนั้นแหละนะ <laughs> นะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพามาดูโบนัสกันสักนิดนึงเนาะนี่ก็คือเป็นภายใน ที่มันมีท่อลอยได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พอออกมาข้างนอกใช่ไหมนี่ก็คือเป็นทางออกนะอันนี้คือทางออกเนาะ ถ้าเรามองมาเนี่ยก็คือเราก็จะเจอปราสาทนะฮะซึ่งปราสาทอันนี้เนี่ยนะฮะก็คือแต่แดนะก็คือเป็นห้องล็อบบี้ของเรานั่นเองเนาะ ซึ่งห้องล็อบบี้นี้เนี่ยก็ นั่นแหละนะฮะตามมาเลย เนาะแล้วก็มาดูที่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องโบนัสที่เราให้ผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่นี้เองนะพร้อมกับแอปเปิล1ลูกมีไว้ทำไมไม่รู้นะฮะจะมีไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแอปเปิล1ลูกเนี่ยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น map library นั่นเองนะทำไมมันตัดชุบโอ้โห ตัดชุบอย่างนี้เลยนะน่ากลัวดี เนาะ เฮ้ยห้องอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่มันมีห้องปริศนาอีกแล้วนี่ สำหรับห้องปริศนานะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครนะฮะสามารถที่จะน่าจะเป็นไอจุด ตรงนี้ปะ นี่ น่าจะเป็นไอตรงเนี้ยนั่นแหละไอห้องเนี้ยนะฮะก็ท่านผู้ชมนะฮะมาถึงจุดตรงนี้นะฮะถ้าสมมติว่ามีโอกาสสามารถเข้าไปได้ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่เข้าไม่ได้เนาะก็คือต้องไปที่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็กระโดดเข้าไปฟึบนะฮะน่าจะได้อยู่เนาะถ้าใครมีโอกาสได้ลองกระโดดดูนะฮะก็ลองแวะเข้ามาดูห้องนี้แล้วกันนะฮะเป็นห้องที่คิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน เนาะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เพิ่งรู้มันมีนั่นแหละนะฮะอ่ะแต่เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็คง หมวกฉันหายไปไหน หมวกฉันหายไปไหนทำไมใช่ฉันถอดหัว <laughs> เดี๋ยวมันน่ากลัวไปนิดนึงนะฮะทำไมให้ฉันถอดหมวกแบบนี้ อ่ะไม่เป็นไรนะครับนี่คุณผู้ชม เฮ้ยชึบ อู้มีจริงด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โห เนี่ยนะครับเป็นห้องลับเนาะก็อันนี้มาให้คุณผู้ชมดูแล้วนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับห้องลับอันนี้ก็จริงๆถามว่ามีอะไรน่าสนใจไหมก็ตอบตรงๆว่าไม่มีอะนะแต่ว่าก็เป็นห้องลับที่ไม่มีใครรู้ไง ก็จะดูแบบดู exclusive อะไรอย่างนี้นะฮะตรงนี้เป็น barrier ป่ะเป็น บังเป็น barrier นะฮะดังนั้นแล้วถ้าถึงตกไปก็ไม่ตายอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคก็เป็นห้องลับนะคุณผู้ชมก่อนที่จะไป step ต่อไปก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้อะไรอย่างนี้นะโอเคเนาะจริงๆกระโดดไปไม่ถึงนะฮะอย่าหาทำเนาะ อันนี้ก็คือเป็นห้องที่เราดูไปแล้วนะแอปเปิล1ลูกถ้วนทั้งหมดนี้ก็คือมินิเกมในเช้านี้นั่นเองนะแล้วเดี๋ยวเราพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะฮะเราจะไปเล่นมินิเกมอะไรกันต่อเดี๋ยวเราตามชมกันได้สำหรับเช้าวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ